ระมัดระวังนะคะ คนที่วิ่งเร็วอยู่ขวา คนระยะและ ยี่สิบเอ็ด ระยะนั่นเองค่ะสำหรับที่ค่ะ และก็นอกจากนั้นเนี่ยใช้งานง่ายไม่ต้องพกบัตรบอกแค่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวเท่านั้น คุณก็จะได้รับส่วนลดและสิทธิพิเศษอื่นๆในการซื้อสวมใส่ ใส่ดี ใส่สบาย ป้องกันการกัน และก็ที่สำคัญค่ะ เขาบอกว่าซื้อตอนนี้
หลายท่านนะครับ สัตตะที่แปลว่าเจ็ดนะครับ เรามีเจ็ดหีบนะครับดังนั้นแล้วครั้งหนึ่งนะครับในหลวงรัชกาลที่หกท่านเสด็จประพาสมาทางชลมารคทางเรือดูแล้วก็บอกว่าพื้นที่เราเป็น พื้นที่ที่เหมาะแก่การจะตั้งเป็นฐานทัพเรือ เนื่องจากมีเกาะเป็นป้อมปราการเยอะแยะนะครับ อย่างน้อยเจ็ดแห่งนะครับ ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของที่มาของคำว่าสัตหีบนะครับ ผู้สูงอายุสุขภาพเป็นเรื่องจำเป็นครับ ที ดี ไอ บอกเรามีคนที่อายุเกินร้อยปีอยู่ตอนนี้ เก้าพัน กว่าคนแล้วนะครับ เรามีคนที่อายุเกิน เก้าสิบ ปีอยู่ สองแสน กว่าคนนะครับ เราเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับ ที่ท่านผู้สูงอายุเหล่านี้นะครับ ก็มีอัตราการได้ยินอัตราการใช้ฟันปลอม อัตราการอยู่บนชั้นสองดีขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วสุขภาพของคนไทยนั้นมีแนวโน้มที่จะอายุยืน เรื่องที่ทุกท่านได้มาออกกำลังกายวันนี้ ผมคิดว่าเป้าหมายเดียวก็คงเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับนำเรื่องราวสั้นๆของหมู่บ้านฮันซา แล้วก็ หมู่บ้านชาวเอสกิโมมาแบ่งปันเพียงนิดเดียวนะครับ ที่ฮันซานั้นคนอายุเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ด ปีเดินเหินสบายนะครับ ที่หมู่บ้านเอสกิโมนั้นคนอายุเฉลี่ย ยี่สิบหก ปี
พี่ๆนักวิ่งทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พื้นที่ของรามายณะอยู่ในเขตเทศบาลตำบลเขาชีจันทร์นะครับ เป็นพื้นที่ที่เป็นการท่องเที่ยวที่ระดับติดระดับโลก มีหน้าองค์พระใหญ่ที่ทุกท่านต้องต้องรู้จักนะครับ ในพื้นที่แปลงพื้นที่แถวนี้ จะมีกิจกรรมในการวิ่งตลอดนะครับ ของกิจกรรมในการวิ่ง ทุกที่ของพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว พี่พี่ทุกท่านอาจจะมาวิ่งแถบนี้กันประจำกันอยู่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ขอให้พี่ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับรักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
Before. It's a great pleasure for us to host this wonderful marathon today at Ramayana Water Park. And we would like to thank all of you for joining in today, and a special thank you to the team at Reflect for organizing this event and making it possible. Also, we would like to thank all the government authorities and the sponsors of the event for their kind and generous support. We are sure that all of you will have a great day today. And of course, after the marathon, we would like to invite all of you to relax at our water park. So good luck to all of you and have a great day. Thank you.
หนึ่ง เริ่มค่ะ สู้ๆนะคะ ระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ กับกิจกรรม วิ่งที่สวนน้ำรามายณะนะคะ Ramayana Run สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สองค่ะ สู้ๆนะ ตัวเอง สู้ๆเขานะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครั้งที่สองปีนี้เราจัดมาเป็นที่สองแล้ว ครั้งที่สองแล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่าน ขอบคุณภาครัฐที่สนับสนุนให้เรามีกิจกรรมในวันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ สามในปี สองพัน ยี่สิบห้า ในปีหน้านี้ด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมปล่อยตัวค่ะ ไม่ว่าสองค่ะ สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ ไปค่ะ สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ สู้เขานะคะ วิ่งน้อยแต่ร้อยลูกแน่นอน ว้าว สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ อย่ายอมแพ้นะคะ อย่ายอมแพ้เขานะ สู้เขานะตัวเอง